พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็โอเคครับก็น่าเสียดายครับก็ กับสกอร์ที่ออกมาก็ค่อนข้างจะขาดลอยไปหน่อยก็โอเคเราก็เตรียมตัวมาที่จะเจอกับท่าเรือก็ สกอร์อาจจะดูขาดไปหน่อยแต่ว่าก็ต้องชื่นชมเด็กๆครับก็เราทำได้ค่อนข้างดีก็เป็นเกมที่สนุกครับก็แม้สกอร์จะดูขาดลอยไปหน่อยก็โอเคครับ
ทำไมถึงส่งโตโน่ลงครับผม
ก็โอเคครับก็ด้วยสกอร์ที่มันค่อนข้างจะดูขาดแล้วแล้วก็ โตโน่ก็ จะได้ลงไปสัมผัสบรรยากาศกับสนามท่าเรือซึ่งก็โอเคครับสนามท่าเรือเป็นสนามที่มีมนต์ขลังก็อยากให้โตโน่ได้ลงไปสัมผัสเกมก็โอเคกับ10 นาทีสุดท้าย
พูดถึงเกมถัดไปหน่อยครับ เจอครับ
ก็แน่นอนครับเราโฟกัสไว้อยู่แล้วกับเกมถัดไปที่เราจะเจอกับกรมศุลก็ แต่วันนี้เราก็ไม่สามารถที่พักตัวหลักได้ทุกคนเพราะว่า squad เราก็ มีแค่นี้ก็แน่นอนเราจะ โฟกัสกับเกมกรมศุลเราอยากได้3แต้มก็ผู้เล่นที่เราพักไว้ก็พร้อมที่จะลงเล่นในวันเสาร์แล้วก็ ผู้เล่นที่ลงวันนี้ก็ต้องกลับไปเช็คอาการในวันพรุ่งนี้ก็เราอยากได้3แต้มครับวันเสาร์
ครับพูดถึงแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับอยุธยาทุกคนที่ ตามมาเชียร์ในวันนี้แล้วก็อยากให้แฟนบอลอยุธยาช่วยตามช่วยเชียร์กับเลกแรกที่ยังเหลืออีก2นัดซึ่งแน่นอนเราโฟกัสและเป็นเกมสำคัญของเราเรามุ่งมั่นที่จะได้3แต้มในวันเสาร์นี้แล้วก็กับนครศรีในนัดสุดท้ายก็อยากให้แฟนบอลอยุธยาช่วยเชียร์ ทีมอยุธยา ก็แฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับกำลังใจแล้วก็ที่จะทำให้อยุธยาเดินต่อไปอย่างมั่นคง